จ้า วันนี้ก็จะไปโรงเรียนกัน อันดับแรกเปิดประตูรถไปเอารองเท้าก่อน เพราะว่าตอนนี้ยังใส่รองเท้าแบบนี้อยู่ เดี๋ยวจะไปเอารองเท้าก่อน เดี๋ยวไปกัน เดี๋ยวปิดประตูรถให้เรียบร้อย ไปด้านล่าง เปิดประตู ผลักประตูออกไป เอารองเท้าขึ้นมา วางไว้ เรียบร้อย ตอนนี้ขึ้นไปใส่ก่อน เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน ชั่วโมงแรกนี่เป็นชั่วโมงเรียนคณิตศาสตร์สามวิชา นี่ไง รูด รูดแรงๆ แล้วก็ปิด ทำเหมือนกัน ใส่ แล้วใส่แบบหนึ่ง โอ๊ย เนี่ย รอแป๊บนึงนะทุกคนที่ดูอยู่อะ สวมเข้าไปเลย แล้วก็รูดลงไป มันก็จะไม่เหมือนกันนิดนึง ทีนี้เป็นอันเสร็จสิ้น แต่ว่ารอครอบครัวก่อนนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ นั่งอยู่ตรงนี้นี่แหละนะคะ <sighs> อันนี้คือบ้านเรา อันนี้คือประตูเรา อันนี้คือรถเรา ตอนนี้ก็รอเนี่ย รอก็ชั่วโมงนึงเนาะ เป็นชั่วโมงที่ต้องรอครอบครัว อันนี้คือพ่อไม่อยู่เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะ นะคะ แค่นี้ก็พอค่ะ บ๊ายบาย